สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมก็จะมาเล่น เดี๋ยวทุกคน มาเล่น Brookhaven นะครับ ตามที่อาเซียนขอเลย ผมมีเรื่องจะมาบอกโตโต้ด้วยนะครับ ก็คือเราหาการ์ดไม่เจอเพื่อน เสียใจด้วยแต่เราจะ ให้การ์ด อีกสองใบที่ เราไม่ได้เอ่ยออกมาให้นายแทน
เอาอะไร
นี่นะครับก็จะเป็น คำพูดนะครับ ที่เราจะฝากโตโต้
นี่นะคะนายกเปิ้ล
แต่วันนี้อาเซียนขอ
นี่ คือสำนักงานของนายกเปิ้ล
ผมก็จะทำให้
เขาเอาเงินมาให้
วันนี้
ในถุงนี่กิโลครึ่งนะ นี่มือขวาเห็นไหมคะตำรวจวิ่งมา
ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ แค่มาแคสเกมให้เฉยๆ เดี๋ยวจะมีซีซั่นใหม่ด้วยนะครับทุกคน ชื่อว่ากู๊ด ใช่แล้วผมชื่อกู๊ดนะครับ ก็คือผมชื่อกู๊ด กู๊ดพาท่องศัพท์ครูก๊อตนะครับครูก๊อตก็คือคนที่เขาตั้งชื่อ ใน TikTok ว่าไอ้ก๊อตพากินของแซ่บนะครับ เขาสอนภาษาอังกฤษแล้วหนูชอบหนูก็เลย ตั้งแบบนี้ หนูชอบ ก็คือผมชอบนะครับ เมื่อกี้ผมเกือบหยุดวิดีโอแล้วนะครับ ขโมยนะครับ ขโมยรถ ขอยืมหน่อยนะเพื่อน
นะคะก็วิ่งเข้ามา
นี่นะครับ จะไม่เอาแล้ว
เงินกันปรากฏว่าในรถตู้เอาผาดคันนี้นะคะที่นายกเปิ้ลหรือคุณณัฐพลแตงสุวรรณนายกเทศมนตรี
ก็จะมีรถใหม่2คัน
ไปด้วยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นภรรยานะคะก็เชิญตัวลงมาจากรถแถมในรถยังเจอปืนอีกกระบอกหนึ่งด้วยนะคะ เบื้องต้น
น้องฟ้าชอบไลท์โทเปีย ผมชอบบุ๊คเฮเว่น
ว่าอาจจะโดนข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทาง
จริงๆผมเบื่อแล้วแหละ ผมเปลี่ยนตัวจากลาฟทีวีแมนดีกว่า
ก็นับไปเรียงกันไปเสร็จ
เป็นตัวอะไรดีอะ แมวกระหนก
โยนเงินทิ้งไม่อยู่ในเรือพี่ไก่ แต่แจ้งข้อกล่าวหาอยู่ดีนะคะมาตรา 149
บิ๊กคาเมล่าแมน
และ 157 ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติ
เอาตัวนี้แล้วกัน ไม่ได้เล่นนานเลย นี่แหละครับ ผมมีบิ๊กคาเมล่า ผม แข็งแกร่ง ไป
ตำรวจนะคะก็คุมตัวนายกเปิ้ลไปดำเนินคดีปรากฏว่ามีช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าว นายกเปิ้ลว่า
โอ้ย เกือบ
มาอยู่กับท่านได้ยังไง เงิน ที่มาจากไหน นายกเปิ้ลบอกไม่รู้ไม่ทราบ
ผมมาไหนเนี่ย นี่มัน ไอ้นี่นี่ โอ้ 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 เพื่อนผมนี่ทำคลิปมีอยู่หลายคนเลย คนแรกก็คือตะวัน คนที่สองคือน้ำฟ้า คนที่สามก็คืออาเซียน
ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
คนแม่งเลย
นำโดยคุณวิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการปปช
ขอโทษด้วยครับที่พูดคำหยาบ
ทางปปภเนี่ยปรากฏว่ามีรักษาราชการแทนท่านใหม่นะคะ
เรียบร้อยทุกคน เล่นรถนี้ดีกว่า
พันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์ค่ะรักษาราชการแทนผู้บังคับการปปภ
ไม่มีอะไรมากครับเพราะผมเบื่อแล้วว่า
และผู้บังคับการใหม่ด้วยนะคะ วันนี้ตำแหน่งของท่านตามป้ายแถลงคือ
ไป แบบอื่น
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วคือสนธิกำลังกันหลายหน่วยงานนะคุณผู้ชมคะปปชปปงแล้วก็สอบสวนกลาง
อาเซียนขอแมปอื่นได้ไหมแบบนี้น่าเบื่อ
พฤติการอย่างนี้นะคะ
ไป
อย่างทางเลขาปปชก็บอกว่าผู้ประกอบการท่านนี้เป็นคนมาร้องกับปปชเองเลยนะ
แมปอื่นกันครับ
ก็คือเขาเข้าประมูลอย่างถูกต้องอ่ะคุณผู้ชมประมูลผ่านการ e-bidding ก็คือเคาะราคาผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เป็นโครงการติดตั้งจอ LED 3 จอนะคะ ที่เทศบาลเมืองบางแก้วสมุทรปราการ
ทุกคนเราไปเล่นแบทแคทกันดีกว่าไปทำลายเมืองให้สิ้นซากกัน
ชนะ เสนอราคาต่ำสุด 13 ล้าน 3แสนกว่าบาท ปรากฏว่าเขากล่าวหาว่านายกเปิ้ลน่ะเพราะฉะนั้น เงิน 25% และ
เป็นเต่าเหมือนเดิม
ส่งมอบเงินเป็น2งวด 13 งวด 3 ล้าน1แสน
วันนี้เราจะทำลายสอง เราจะทำลายสามที่
หนึ่งรวมไปถึงกระทู้นี้ค่ะ
ที่แรกก็คือโซนนั้น ใกล้ๆกับโรงเรียนนะ
1,600,000 ผู้ประกอบการร้องปปช
เดี๋ยวเมืองญี่ปุ่นค่อยมาทำลายโรงเรียนก็ด้วย
หน่วยงานนำมาซึ่งการขาดทุนอย่างที่เห็น
ผมอยาก มี Robux จัง ก็ไปตรงนั้น
สำนักงานข้างนอกอะค่ะเสร็จ
นี่ ผมจะไม่ทำลายต้นไม้อย่างนี้นะ ผมจะไปทำลายข้างในก่อน โอ้พูดผม เผลอพูดเหนือนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะไปทำลาย เจ้าหนู
ไปสำนักงานกระทรวง
นี่นะครับคุณผู้ชม กล่อง เรียบร้อย นี่ครับทำลายกล่องเลยอย่างแรก ป้งเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยทุกคน จะออนโน่ผมก็ไม่สน แตก เรียบร้อยทุกผู้ชม
ให้การ
เรียบร้อยทุกผู้ชม ตายหมด
เป็นของบริษัทที่เขาเป็นผู้ประกอบการผู้เสียหายจริง แต่ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้รับเงินค่ะ
ผมทำลายหมดเลยอ่ะ เป็นแมวนิสัยดีมาก ไปป่วนเมือง กล้วยแตกหมด ทำอะไรอ่ะ นี่โถส้วมแตก อือ คน ผมทำลายหมดเลย นี่ทุกคน ปุ่ม คนดู แตกหมด เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ คนเละ เละ ห้องน้ำหรอ ไอ้หนู ขี้คน ขอโทษนะครับที่พูด ทำลาย เละตุ้มเป๊ะเลยทุกคน ยังไม่หมดนะครับ ยังมีตรงนี้ด้วย เรียบร้อย ต้นไม้เคลียร์ เนี่ยครับ
Oh my god! Oh my god!
ไปจับเอาเองอ่ะ โดน ตูม
Time to explode, I guess.
เรียบร้อยท่านผู้ชม แตก ไปทุกคนเราจะไปทำลายต่อ เรียบร้อยทุกคน ผมชอบแบบนี้มาก ก่อนที่ ไอเมืองญี่ปุ่นมันจะอัปเดตเข้ามา ผมชอบแบบนี้ที่สุดเลย แล้วผมก็เลิกเล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วผมก็กลับมาเล่น ผมก็ยังชอบไม่หายนะครับ ทุกคนผมจะไปทำลายแล้ว ต้นไม้เละ มาโซนนี้แล้วทุกคน มา ฉลอง ที่มาโซนนี้โดยการ ทำลายสไลเดอร์ ฉลองก่อนนะครับ ฉลองต่อด้วยกัน รถบัส เรียบร้อยทุกคน เราคือเต่าน้อยที่โคตรบ้าพลัง โอ้เรียบร้อยเลย เข้าไปทำลายข้างในกันคน กระจกบานนี้เหรอ เรียบร้อย นี่ทุกคน นี่ฉลองการเข้ามาในนี้ฆ่ากู แตกหมด แตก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 เรียบร้อย ทำลายทีเดียว
ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐก็โดนลงโทษติดคุกฝาห้องจำได้นะคะ ถึงก็โดนลงโทษเนี่ยไปเรื่องตลอดไปเหมือนกันด้วย คุณปรินาบอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อกฎหมายแบบนี้อยู่แล้วเพราะมันไม่ ไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่ดำเนินคดีจริยธรรมได้โทษก็สูง แล้วก็บอกด้วยว่าคุณช่อ
ทำลายอันนี้ด้วย
เนี่ย สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เลยแต่ของคุณช่อตัวคุณช่อลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้ แต่ว่าใช้สิทธิ์เลือกตั้งคนอื่นได้ฉะนั้นกฎหมายแบบนี้ไม่ใช่ของตัวเธอเองอีก แล้วบอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เธอโพสต์ไว้ใน Facebook เนี่ยมันมีโพสต์หนึ่งถามสังคมว่า
เรียบร้อย
ใครมีจริยธรรมมากกว่ากัน ระหว่างคุณช่อพรรณิการ์วานิชกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สังคมตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคุณช่อมีมากกว่า
เดี๋ยวตรงหน้าต่าง ตรงนี้ก็มี ทำลายกระจกก่อน นี่ เรียบร้อยทุกคน กระจกผมไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทำลายไปตั้งหลายฝั่ง ทำลายนี่ค่ะ แตก กระจกด้วยละกัน ผมคิดว่าจะนับกระจกแต่ตอนนี้ผมไม่อยากนับ เพราะผมขี้เกียจ อะไรเห็นสิ
ซุปเปอร์แมน
เพื่อนชอบเรียกผม น้องเกณฑ์น้องผมชอบเรียกว่าแม่ ชอบเรียกผมว่าแม่ ขอโทษนะเพื่อนโตโต้เราให้นายเราหาไม่เจอจริงๆเราต้องให้สองใบนี้กับนาย ไม่เป็นไรหรอก ก็อย่าลืมบอกโตโต้ให้ลงไปด้วย อาเซียนอะหมายถึงอาเซียนอะ พังหมดเลยนะทุกคน เรียบร้อยทุกคน โดนนะครับ แตก คน เรียบร้อย พังหมดนะครับ ทำลายหมดเลย นี่ทุกคน นี่นะครับ แตกหมด เช่นต้นไม้ก็เหมือนกัน
กับหลายๆเจ้าเยอรมันเอยอะไร
นี่ เก็บหมดทุกคน
มีเรือดำน้ำ ผมเห็นเอ็กซิมน่ะ บอกว่าจริงๆเราก็บริหารได้นะยัง
อะไรอ่ะ มีร้านซูชิด้วย โอ้ มันเป็นร้านซูชิเหรอ จริงด้วยทุกคน ผมอยากไปอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ซูชิก็ไม่ได้อร่อยขนาดนั้นนะ ผมยังชอบขนมปังมากกว่าซูชิเลย ขนมปังที่โรงเรียนนะครับ วันนี้ผมยังยอมเสีย10 บาทเพื่อขนมปังเลยทุกคน สวัสดีครับ แม่ผมมานะครับ
บอกด้วยนะคะว่า
วันนี้
ใครที่ละเมิดฝ่าฝืนสมมติเป็นข้าราชการเนี่ย จะถือว่าทำผิดวินัยร้ายแรง
เก่งจังเลยเลิกไงกูได้
ก็สวัสดีแล้วไง
ประชุมครม.เพื่ออะไรกัน คุณรังสิมันต์โรมจากพรรคก้าวไกลค่ะ
แม่งงนะครับ นี่ ล้มหมดทุกคน
ในการออกกฎเกณฑ์
ระเนระนาด นี่
ตัวเองกลัวอะไรหรือเปล่า นะครับ กลัวว่า มีการทุจริตกลัวว่ามีการบริหารงานที่ไม่ถูกต้องกลัวว่า
ข้างนอกถ้ายังไม่หมด เดี๋ยวผมมานะ ผมจะไปเคลียร์รั้วก่อนให้หมด ให้สิ้นซากไป
พยายามนะครับออกกฎเกณฑ์ที่อาจจะทำให้
ดูทุกคน เละ เหมือนโดนโจมตี อ้าว โดนโจมตีเข้าไปข้างในแล้ว เรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยเลย
บอกว่าอย่างนี้บอกข้าราชการจะโดนไล่ออก ให้แล้วการตรวจสอบทุจริตมันจะเป็นไปได้ยังไงนี่คือคำถามจากคุณโรม
ลงไป ไป เอาตก ขี้เกียจ กินแล้วครับ ยังครับ
กินแล้วครับยังครับคือยังไง
ยัง
ไม่ได้กินหรอ
ยัง
กินอะไรอ่ะ
โอ้เราจะมาทำลายรั้ว
บอกว่า ไปพูด ลาออกไปประกวดนางดีนะคะ แล้วและกำลังจะส่งหนังสือการลาออกไปถึงหัวหน้าพรรครักษาการ จบข่าว นะคะ ทำไมจะลาออกฉันจะเตรียมตัวขึ้นประกวด ว้าว จะสวยก็ฉันสวยอ่ะ ทำไมจะขึ้นไม่ได้ ฉันทำอย่างนี้ทำทุกอย่างฉันไม่ทำอะไรฉันจะเตรียมตัวลดน้ำหนักว่ายน้ำทุกวันเล่นเวททุกวัน และจะไปประกวด เพราะฉันได้ข่าวมาว่านางงามเวที เนี่ยเขาบอกว่ามีผัวแล้วประกวดได้อายุเยอะประกวดได้ถ้ายังสวย
เรียบร้อย บุกเข้าไป
แม่ไปซื้อกับข้าวก่อนนะ
มาแล้วเว้ย
ทอดมันคั่วไหม ทอดมันนะมาขายไหม
นี่ ล้มหมด
หนักไม่เลยนะคะ เช่น I hardly go out at night ก็คือฉันเนี่ยแทบจะไม่ได้ออกไปไหนข้างนอกตอนกลางคืนเลย แล้วทุกคนล่ะคะ หรือ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ WPS และโครงการอาชีพรามคำแหงที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ
ทุกคน คนตายหมด ตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ พ เลย ตรงนี้ด้วย ประตูทำลายหมดแล้ว แมวตัวนี้ยังไม่แตก อุ้มเรียบร้อย แล้วก็เคลียร์ตรงนี้ด้วย เกมนี้คือ ผมทำลาย แบบ แหลกมากอะ เฮ้ย นี่ไอตัวนั้น ผลักมันลงไป โอ้แย่
Hey, kite me, okay?
แหลกทุกคน สำหรับวันนี้บายละจุ๊บจิ๊บ